สวัสดีค่ะ พบกันเดือนละครั้งกับรายการเกียรติภูมิจุฬาที่มหาวิทยาลัยจัดทำขึ้น เพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมสำคัญของมหาวิทยาลัย เผยแพร่สู่ประชาคมจุฬา เชิญรับชมกิจกรรมและติดตามข่าวที่น่าสนใจในรอบรั้วจามจุรีได้เลยค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง หนึ่งศูนย์ห้า อาคารมหา Chulalongkorn สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงฟังปาฐกถาชุดสิรินธร ครั้งที่ ยี่สิบเก้า เรื่อง พรมแดนความรู้วิชาภูมิศาสตร์ โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์มนัสสุวรรณ อาจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ภาคีสมาชิกราชบัณฑิต สำนักธรรมศาสตร์และการเมือง ราชบัณฑิตยสถาน โดยเนื้อหาของการปาฐกถาได้กล่าวถึงประวัติและความเป็นมาของวิชาภูมิศาสตร์ ธรรมชาติของวิชาภูมิศาสตร์ พรมแดนความรู้วิชาภูมิศาสตร์ กระบวนการเรียนรู้ในวิชาภูมิศาสตร์ และการสรุปเชิงวิเคราะห์ถึงอนาคตภาพของวิชาภูมิศาสตร์ในประเทศไทย เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง สองศูนย์สอง อาคารจามจุรี สี่ ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุลอธิการบดี เป็นประธานในงานแถลงข่าวเรื่อง ข้อเสนอจากนักวิชาการจุฬาเพื่อการปฏิรูปประเทศ ใน ห้า เรื่อง ได้แก่ การทุจริตคอร์รัปชันในมิติเศรษฐศาสตร์ โดยดอกเตอร์ธานีชัยวัฒน์คณะเศรษฐศาสตร์ การจำนำข้าว โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุการดาเหลืองอ่อน ลูวิส คณะเศรษฐศาสตร์ การปฏิรูปพลังงาน โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถานการณ์ความรุนแรง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลทัพจุมพล คณะรัฐศาสตร์ และการสื่อสารที่สร้างความเกลียดชัง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิรงรองรามสูตร คณะนิเทศศาสตร์ Chulalongkorn University ได้ตั้งคณะทำงานนักวิชาการหลายสาขา นักวิจัยประเด็นต่างๆ นำเสนอองค์ความรู้ทางวิชาการ เพื่อเป็นสติปัญญาให้แก่สังคม และหาคำตอบให้กับประเทศ ในฐานะที่จุฬาเป็นเสาหลักของแผ่นดิน โดยยึดหลักการและความถูกต้องเพื่อประโยชน์ของสังคมส่วนรวม และประเทศชาติเป็นที่ตั้ง โดยโครงการระยะยาวที่กำลังศึกษาอยู่ ได้แก่ การเมืองทุจริต เศรษฐกิจเหลื่อมล้ำ สังคมไม่เป็นธรรม ระบบการเลือกตั้ง การเมืองระบบราชการ การกระจายอำนาจ บทบาทสื่อ การศึกษา และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อาคารมหาจุฬาลงกรณ์ ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์คุณหญิงสุชาดากีรนันท์ นายกสภามหาวิทยาลัย เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณ อาจารย์แบบอย่างสภาคณาจารย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แก่รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัชนาสารติยานนท์ คณะสหเวชศาสตร์ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธราพงศ์วิทิตสาร คณะวิทยาศาสตร์ และศาสตราจารย์ประกายแก้ว โอภานนท์อมตะ สถาบันภาษา ซึ่งได้รับรางวัลอาจารย์แบบอย่างสภาคณาจารย์ กลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ กลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี กลุ่มสาขาวิชาสังคมศาสตร์ และสาขาวิชามนุษยศาสตร์ เมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ชั้น สิบ อาคารสก โรงพยาบาล Chulalongkorn รองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธร คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬา ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Chulalongkorn สภากาชาดไทย เป็นประธานในงาน ร้อยปีเกริกไกร โรงพยาบาลจุฬา ให้ด้วยใจเต็มร้อย กิจกรรมในงานประกอบด้วย การแถลงข่าวการจัดกิจกรรมต่างๆตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิธีมอบรางวัลการประกวดตราสัญลักษณ์ ร้อยปีโรงพยาบาล Chulalongkorn การแปลอักษรตราสัญลักษณ์ ร้อยปีโรงพยาบาล Chulalongkorn ณ ชั้น สามสิบ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาล Chulalongkorn โดยผู้บริหาร แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล Chulalongkorn รวมทั้งสิ้น ห้าร้อย คน เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง สองศูนย์สอง อาคารจามจุรี สี่ ที่ประชุมคณบดี ร่วมแสดงความยินดีกับนิสิตนักกีฬาจุฬา ที่ประสบความสำเร็จ ครองตำแหน่งเจ้าเหรียญทองการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ม.ดินแดงเกม ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นเจ้าภาพ เมื่อวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคว้ามาได้ ห้าสิบหก เหรียญทอง สี่สิบสี่ เหรียญเงิน ห้าสิบสาม เหรียญทองแดง นอกจากนี้ เมื่อวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ซี ยู Sport Complex มหาวิทยาลัยได้จัดงานเลี้ยงขอบคุณ และแสดงความยินดีแก่นิสิตนักกีฬาจุฬา โดยศาสตราจารย์นายแพทย์พิรมกมลรัตนกุลอธิการบดี เป็นประธานในพิธีมอบเงินรางวัล ให้กับทีมกีฬาและนักกีฬาประเภทต่างๆ รวมทั้งกล่าวให้โอวาทกับคณะนักกีฬา ทั้งนี้สมาคมนิสิตเก่าจุฬาได้มอบเงินรางวัลสมทบให้แก่นักกีฬาจุฬาอีกด้วย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชนาชวนิชและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรฤทัยพิญญาคง จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬา ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักวิจัยต่างชาติจากประเทศไทย ให้ร่วมในคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกแห่งชาติ เดินทางไปศึกษาวิจัยทวีปแอนตาร์กติก ในดินแดนขั้วโลกใต้ ภายใต้โครงการวิจัยขั้วโลกตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทย โดยออกเดินทางจากประเทศไทยเมื่อคืนวันพุธที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด และจะเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง หนึ่งศูนย์ห้า อาคารมหา Chulalongkorn จุฬาจัดปาฐกถาเสาหลักของแผ่นดินชุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พระราชสมภพ สมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ เรื่อง สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระองค์แรกกับการสำเร็จราชการแผ่นดิน โดยอาจารย์ดอกเตอร์ชัชพล ชัยพร อาจารย์คณะนิติศาสตร์ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง หนึ่งศูนย์ห้า อาคารมหา Chulalongkorn เป็นการปาฐกถาเสาหลักของแผ่นดินชุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ เรื่องพระราชกรณียกิจด้านการพยาบาลและการสาธารณสุข โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรุณยุภา รอยกุลเจริญ มาถึงข่าวแสดงความยินดีกับคณาจารย์และนิสิตจุฬากันบ้างนะคะ เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องราชมณเฑียร โรงแรมมณเฑียร ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล อธิการบดี เป็นประธานในงานแสดงความยินดีแก่คณาจารย์ ผู้ได้รับเกียรติและการยกย่องทางวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมีคณาจารย์ได้รับรางวัลต่างๆ รวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า รางวัล แบ่งเป็นรางวัลระดับนานาชาติ ประเภทบุคคล แปด รางวัล ประเภทผลงาน สิบสี่ รางวัล รางวัลระดับชาติ ประเภทบุคคล สามสิบแปด รางวัล ประเภทผลงาน ยี่สิบห้า รางวัล โดยมีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมศักดิ์ปัญหา เป็นผู้แทนคณาจารย์และบุคลากรที่ได้รับรางวัล กล่าวขอบคุณมหาวิทยาลัย นายพีรณัฐ วงศ์ศิริศักดิ์ นิสิตชั้นปีที่ ห้า คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการ Nippon Paint Young Designer Award สองพันสิบสาม ประเภทการออกแบบด้านสถาปัตยกรรม จากโครงการไบไบ นางสาวกิตติลักษณ์ จารุสสิ นางสาวขวัญรัตน์เจริญเผ่า นางสาวชนิดาธีรพงศ์พิพัฒน์ นางสาวนภัสสฤษดิ์พิญโยยิ่ง นางสาวพิชามน กาญจนภูษากิจ นิสิตชั้นปีที่ สี่ สาขาการโฆษณา ภาควิชาการประชาสัมพันธ์ คณะนิเทศศาสตร์ คว้ารางวัลชมเชยในการประกวดโครงการ Sabina Pretty Perfect Tomorrow's Idea ได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท พร้อมโล่เกียรติยศ และประกาศนียบัตร จบข่าวประชาสัมพันธ์ในรายการเกียรติภูมิจุฬาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ